หากรรมการจับตามองแล้ว
โชคสั้น
โน่นทองโน่นบังไฟดอกสมบูรณ์ขึ้นเพียง
สทเสียงหน่อยก็กันอยู่เดียวนี่
ทองโน่น
กันดู
เขาก็จะจับให้หันมันเหาะเหาะอยู่ใต้วางท่งอย่างยังบ่จับได้ เหาะเหาะบ่บ่บ่จับต้อง พุ่งแล้วนะ สปีดเลยนะ
ขอบคุณและขอบคุณครับผมวนเปลี่ยนวนเวียนกันอย่างไรตัวนี้ล่ะ
พูดกับพูด
บางบ้างก็ขึ้นดีสวยงามแต่เวลาพอได้ก็อาจจะแพ้บ้างได้ขึ้นได้เหิง
โนนหอมตำบลอย่าง
ได้ยางเสียยางด้วยบั้งไฟดอก
โอ้ตำบลก็ปุ่น
อันนี้อาจารย์เริ่มจับเวลาแล้วมั้ย
หาเริ่มแล้ว
น้ำถวายอาจารย์เลยเด้อ
สวยสดงดงามครับ
ใกล้ละละใกล้ละละ
โศกสั้น นะ
อันนี้จากโศกสั้นครับหมู่สองบ้านแม่เฒ่าครับตำบลสารพี
คือ
คนเป็นเป็นมือซ้ายมือขวานะครับขนมือกับลูกซ้ายครับ นามสกุลสายใจ โอ้โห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  ขนาดยอมยอมครับ มีเท่าไรโศกชันครับหมู่ที่สองของตำบลสารพี มีแล้วอัดเข้าไป อย่าให้เสียชื่อครับ ว่าโศกชันไม่เคยน้อยใคร หมู่ที่สอง หมู่ที่สองยังเหลือเฟือ ถ้าเหลือ อัดอีกทีนึง ขึ้น อัดไป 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 อย่าให้เหลืออัดไป โอ้บอกให้กับมันยอกไว้ อัดไป โอ้ ช่างออฟ ช่างออฟภูยาดำ วุ่นวายเลย ดอกใหญ่สวยโตครับสวยสดงดงาม เมื่อสักครู่นั้นไม่แพ้กันเลย โอ้ครับ
โอ้ยสอทอจะอยู่ที่บ้านแม่เฒ่าจะเว้ยมันลดขึ้นสูงพะโลบอกไป
โอ้ย
เว้าดูมันลดขึ้นตัวนอก
ครับมีอีกเลยโอ้ย
ลำเอียงได้กับแบบนี้ภาพลำเอียงได้แบบนี้
โอ้ย มีอีกกองหนึ่งครับ อย่าให้เสียชื่อครับ
โอ
อาบิ
้
อาไป
จังหวะกินแล้วเนี่ยจังหวะกินแล้วเนี่ย
อย่าเสียชื่อบ้านแม่เฒ่าเอาเข้าไป
เออ
เอาไป
นี่แหละ
พอดีว่าบ้านแม่เฒ่าสอทแม็กบ่ดังอีกบ่บ่ขึ้นบ่ได้เลย
ที่เด็ดบังไพ่แล้วเนี่ย หายากได้เนี่ยมันเป่าออกเนี่ย
ยังมีอีกครับ พุทธะ
เป่าขี้ออกแบบนี้เว้ยโอ้
โอ้ แบบไหนนี่จัน
ที่เด็ดบางที่ดอกโอ้ย
มันคือหลายกองแก่โอ้ครับเป็นลำดับเป็นจังหวะครับเป็นส้เต็ปนะครับ
โอ ตัวนี้ละที่เด็ดเนี่ย
เป็นเออเป็นสเต็ปเหมือนกับทีมงานแดน
แต่มันม้วยม้วยเขาเนี่ยเนาะมันม้วย
โอ
เซอร์
เนาะ
โอ้
้ นี่จังหวะกินแล้วเนี่ย
ลูกเล่นครับลูกเล่นโอ้ครับดอกสวย
จังหวะกินแล้วพี่น้องเนี่ย
ปรบมือ
โอ้นี่ละบังกิน
โอ้
มีโอกาสติดที่หนึ่งครับบังนี่
เล่นครับมีลูกเล่นครับมีลูกเล่น เขาเอ่นว่า
โอ้ฝีมือฝีมือ
ลูกสะบัด นะครับ
ของแท้ของเพิ่น
ลูกสะบัดมาสันว่า
โอ
ย่อพะโลมีกอก้สองกอกสามมันนักมวย
อาจารย์มหา
โอ้ สุดยอดครับบังนี่
ให้คืนเบิงว่างามบ่งามที่ไหนเบิงเจนวดนางเบิงพับเพียบเด้
ที่เด็ดเลย
บ่
โอ
ว่า
นั่น
้
มีกอกสามบาทตาย
บอกว่า
จบเก
อ่าว่าเพื่อความสนุก
ม